ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดังนะและนี่คือโปรเดินเกม EP ที่ 7 นะสำหรับวันนี้เราจะพามาดูการเดินเกมของทีมอันดับหนึ่งของไต้หวันนะทุกคนนะนั่นก็คือวันทีมนะสำหรับวันนี้เราจะมาดูทูล่ากันนะทุกคนนะ mage ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น top 3เลยนะของโลกนะทุกคนนะก็คือ top 1ก็คือทีมแฟดนั่นแหละนะ top 2ก็บุรีรัมย์นะ top 3นะเรียกได้ว่าเป็นทูล่าก็ว่าได้นะเพราะว่าตอนนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของไต้หวันนะสำหรับวันทีมนะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าการเดินเกมของเขานั้นจะเป็นยังไงนะจะแตกต่างจากทีมอื่นๆหรือเปล่านะและนี่คือมุมมองนักแข่งนะและนี่คือชิงแชมป์นะโปรลีกไต้หวันหรือคือชิงแชมป์ GCS ที่เพิ่งแข่งกันไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะทุกคนนะสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวมาดูว่าในมุมมองนักแข่งนั้นเขาจะเดินเกมกันยังไงนะโอเคมีการปรับอะไรเล็กน้อยนะทุกคนนะซึ่งเป็นภาษาไต้หวันเราก็ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าจะเป็นการปรับ มุมกล้องนะทุกคนนะก็ยังไงฝากแชร์ไปให้ถึงมีมาร์คให้ถึงนุนุให้ถึงแฮกแล้วก็ให้ถึง QQ ด้วยนะทุกคนนะเพราะว่านี่คือศัตรูของเขานะที่จะเจอกันใน 2 อาทิตย์ข้างหน้านะใน Arena of Valor Premier League นะยังไงนะอย่าลืมช่วยกันเชียร์ทีมไทยด้วยนะทุกคนนะจังหวะนี้ก็เดินมาดูป่าให้ทีมนะเพราะว่า mage เนี่ยนะคือเป็นคนที่ต้องเช็คป่าให้ทีมอยู่แล้วนะแล้วก็มีการนะให้jungle นะ tag creep ไปน่าจะ2 wave เลยนะทุกคนนะก็คือเอาตรงคือแผน tag creep เนี่ยนะคือจำมาจาก ADC หมดเลยนะทุกคนนะเท่าที่ฟังมาจากปากเฟิร์สวันนะเฟิร์สวันพูดเองกับปากเลยว่านะเนี่ยไอที่แบบฟาร์มแล้วออกมา tag กลางเนี่ยนะ ADC เป็นคนริเริ่มนะแล้วก็จำกันแล้วก็ใช้มานะทุกคนนะโอ้จังหวะนี้โดนมาหนักมากเลยนะสำหรับทูล่านะสำหรับฮ่องกงแอคทีจูดเดี๋ยววันหลังจะเอามาลงให้นะทุกคนนะคือกูจะลงให้ครบแม่งทุกทีมทุกคนเลยนะจะแบบให้ไทยเห็นแบบจัดๆไปเลยนะไทยจะได้แบบรู้ว่าการเดินเกมของศัตรูของคุณนะเขาเดินเกมยังไงนะในมุมมองนักแข่งเพราะว่าถ้ามองในมุมมองภาพรวมอะนะมันเห็นไม่ชัดนะเราต้องดูมุมมองแบบนี้นะมันถึงจะเห็นชัดนะทุกคนยังไงฝากแชร์ด้วยแชร์ไปให้ถึงนักกีฬาทีมไทยนะนักกีฬาทีมไทยจะได้รู้ว่าเนี่ยศัตรูของเขานะเขาเดินยังไงนะโอเคทุกคนเกมนี้มีอาไวโอเลตด้วยนะเพราะว่าป้อมเป็นไวโอเลตนะทุกคนนะก็สำหรับทูล่านี่ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น mage top 3นะ top 3 top 5ของโลกเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเป็นในเมื่อเป็นทีมอันดับหนึ่งของไต้หวันแล้วยังไงก็ต้องให้เขาติดนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าแบบไม่เก่งจริงนะเอาชนะแม้ทีมที่เคยได้แชมป์โลกของปี 2018 แล้วก็ฮ่องกงแอตติจูดไม่ได้สำหรับฮ่องกงแอตติจูดก็อย่างที่เคยกล่าวไปคลิปที่แล้วแหละนะว่าเป็นทีมเต็ง เป็นทีมเต็ง AIC ของปีที่แล้วนะทุกคนนะแต่ก็ยังพลาดท่าแพ้วันทีมไปถึง 4-1 นะ โอ้จังหวะนี้จ่าย spam skill เล่นเลยนะทุกคนนะคือบางจังหวะนะคือมันก็ไม่ควรใช้นะอย่างเช่นจังหวะเมื่อกี้ใช้ไปมันก็แบบไม่ได้อะไรเยอะแยะนะมันเขาคือเขาไม่เหมือนโยคูนะทุกคนนะสำหรับโยคูนี่คนนั้นนี่จะแบบหวง skill มากนะถ้าแบบไม่เป๊ะจริงคือไม่ใช้นะแต่สำหรับทูล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนะมีโอกาสก็ใช้ไปได้เดี๋ยวมันก็ cooldown อะไรประมาณนี้นะในความคิดของเขานะก็เป็นเล็กๆน้อยๆเอาจังหวะนี้บวกกันแล้วนะลิกเตอร์งัดไปนะโอเคแล้วก็ได้ซิปนะเอาจริงมุมมองลิกเตอร์เกมนี้มีเหมือนกันนะทุกคนนะแต่แบบแม่งเสียงเกมหายนะก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะ จังหวะนี้ยังไงเลงไปปื้ม เรียบร้อยทุกคนนะ <laughs> โอ้โห กูว่าแล้วเขาพลาดนะคนดูในมุมกล้องเล็กเขาหัวเราะเขาพลาดนะเขาน่าจะฉีดแบบเล่นๆนั่นแหละคือไม่รู้ว่าจะฉีดใส่อะไรไงฉีดไปปรากฏว่าไปลัดชี้ป่าจังหวะนี้กระตุกเล็กน้อยคือมันไม่สมควรนะทุกคนนะคือป่ามันต้องเก็บ stack ดาบฟาร์มนะให้ครบ30ให้เร็วที่สุดเพื่อเอา damage เพิ่มนะแต่ปรากฏ ว่าทูล่ากะว่าจะฉีด ulti เล่นๆหรือไม่ก็จะช่วยฟาร์มนั่นแหละนะจะช่วยแบบทำ damage แต่ปรากฏว่าเป็นการ last shot creep ป่านะโอ้จังหวะนี้กระตุกเล็กน้อยนะขออภัยด้วยนะทุกคนนะคือกูก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นที่อะไรถึงกระตุกนะเดี๋ยวแม่งไปตบกล้องนะทุกคนนะมันกระตุกไงเลยไปตบกล้องนะไม่ได้จะไปตบใครหรอกนะ โอเควันนี้กลับมาเติมเลนกูสิ่งหนึ่งที่กูเห็นตอนนี้คือทูล่าไม่เติมนะทุกคนนะไม่เติมเลนไหนเลยนะมึงสังเกตไหมไอ้เหี้ยแม่งแบบเป็น mage ขาตายอ่ะแม่งแบบแม่งอะไรวะเนี่ย หรือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งของเขาหรือเปล่านะทุกคนนะคือกูไม่เห็นทูล่าไปเติมบนหรือเติมล่างนะเคลียร์ creep เสร็จก็เนี่ยกลับมาวนๆอยู่ป้อมตัวเองแล้วก็รอไอ้นี่นะทุกคนนะแต่เวทฝั่งตรงข้ามก็ไม่ค่อยเติมเหมือนกันเนี่ยแล้วก็มาโซน L ไว้แค่นี้นะทุกคนนะไม่มีการเติมเลยนะเพราะว่าทีมวันทีมน่าจะแบบยื้อไป late นะทุกคนนะถ้าทีมไทยเห็นอย่างนี้คือโถมได้เลยนะบางทีอาจจะโถมได้เลยเพราะว่าเขาพยายามลื้อไป late game อยู่นะเพราะว่า late game ไวโอเลตมันแรงไงมันป่า carry มันแบบต้องมีของนิดนึงไงเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะแบบรีบเคลียร์ creep แล้วก็อยู่เลนตัวเองไม่ต้อง fight ไม่ต้องเรียก fight ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะเลนไหนก็เคลียร์ creep ของตัวเองให้เสร็จแล้วก็พอนะแล้วก็รู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นลิกเตอร์ Abyssal Dragon lane ด้วยนะเจอกับ carry นะลิกเตอร์แน่นอนว่ามันเคลียร์ creep ได้เร็วอยู่แล้วด้วยคนนะแค่ skill Jungle Strike ของมันงัด2ที creep ก็หายหมดแล้วนะแล้วก็ Retaliate อีกรอบนึงก็เกลี้ยงแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาจึงแบบพยายามนี่แหละนะเคลียร์ creep ให้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่ต้อง fight ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นแล้วก็กันไดป้อมด้วยนะแล้วก็ข้างบนนี่เป็นสำหรับยีน่านะก็ชาร์จเคลียร์ creep นะถ้าชาร์จเต็มรอบเดียวก็เกือบตายหมดอยู่นะทุกคนนะสำหรับยีน่านะกูรู้สึกว่าแผนของวันทีมในเกมนี้เขาจะเล่นเป็น2 carry ที่นะไดป้อมยากนะทุกคนนะก็คือแบบเหมือนประมาณว่ากันไดอ่ะเอ้ยไม่ใช่เป็น2 fighter กันไดนะสำหรับยีน่านี่ก็มีทั้ง skill ลด damage นะแล้วก็ต้านทาน CC นะส่วนลิกเตอร์ก็มี skill 2ที่แบบกันไดได้นะเหมือนประมาณว่าเขาเลือกตัวมาเพื่อที่จะยื้อไป late game อย่างเดียวเลยนะทุกคนนะเพราะว่าในเลนข้างของเขา2เลนข้างอ่ะนะเป็นตัวที่แบบไม่ให้แบบไม่กล้าไดนะมึงคิดว่าแบบใครจะไปกล้าไดลิกเตอร์หรือยีน่าเพราะว่าแบบมันแข็งแล้วมันก็มี skill กัน CC มี skill เคลียร์ creep ค่อนข้างที่จะไวนะอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งแผนของวันทีมนะที่ต้องระวังนะ2 fighter เลนข้างแล้วก็เป็น carry ป่านะแล้วก็ระวังไวโอเลตของป่าคนใหม่ด้วยนะของวันทีมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเซียนโยจะออกจากวันทีมไปแล้วนะป่าคนใหม่โหดมากกูพูดเลยเกมนี้ kill เกือบ10ตัวมั้งไวโอเลตในเกมนี้นะเท่าที่ดูไปนะเดี๋ยวรอดูเลยนะแต่ในเกมนี้ไม่มีมุมมองของไวโอเลตนะทุกคนนะเดี๋ยวจะเอามุมมองของนาคอสเข้ามาให้ดูเหมือนกันนะสำหรับป่าคนนี้เล่นได้ pool ฮีโร่เยอะมากนะเล่น carry ฟาร์มก็ได้แล้วก็ assassin ฟาร์มก็ได้เหมือนกันจังหวะนี้ก็คือพยายามยืนให้โดน damage น้อยที่สุดนะถ้ารีบวิ่งออกจากวงเมื่อกี้โดนลดเกราะนะตายทันทีนะทุกคนนะสำหรับ skill 2ของมูราถ้าเรายืนอยู่กลางวงแล้วรอให้มันหมดไปเราก็จะไปโดนลดเกราะเห็นปะเนี่ยเห็นว่ามันได้ป้อมยากนะทุกคนนะข้างบนก็ได้ไม่ได้นะส่วนข้างล่างก็ได้ไม่ได้แน่นอนนะเพราะลิกเตอร์คือแบบเป็นตัวแบบกันป้อมได้ดีอยู่แล้วนะ Retaliate skill Jungle Strike เห็นปะเนี่ยนะคือเขาพยายามแบบดึงยื้อไป late game แล้วก็ตรงนี้ทูล่าไปเติมบนแล้วนะเพราะลิกเตอร์กลับนะทุกคนนะแล้วก็ให้ไวเลตเคลียร์กลางนะนี่เป็นการเติมเลนครั้งแรกนะในนาทีที่6นะที่เขาโยกมาเล่นเลนอื่นนะเพราะตามปกติเขาจะเล่นแค่ L ซ้าย L ขวาแล้วก็เคลียร์ creep อยู่ป้อมเขาเท่านั้นเองนะทุกคนนะจังหวะนี้เขาก็จะดูนะว่าแบบฝั่งตรงข้ามจะเอาหรือเปล่าถ้าจะเอาป้อมจริงๆเขาก็ถึงจะกด ulti นะทุกคนนะเพราะว่าในการใช้ ulti นะมัน cooldown นานแล้วก็ถ้าแบบใช้ ulti โดยที่ไม่ได้ fight มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะแค่ถ้าใช้ ulti กันป้อมเขาก็จะอ่านเกมแล้วว่าฝั่งตรงข้ามจะเอาจริงหรือเปล่าถ้าแบบจะเข้ามาป้อมจริงๆก็ถึงจะกด ulti แต่ถ้าไม่เข้ามาป้อมก็จะใช้เพียงแค่ skill 1ในการเคลียร์ creep เท่านั้น แล้วก็ skill 2เท่าที่สังเกตเขาจะไม่ค่อยใช้ใส่ creep เลยนะเพราะจริงๆ skill 2 damage ไม่ค่อยดีมีนะ skill 2มันเป็น skill ที่แบบใช้ทำจังหวะให้ทีมนะโอ้หลบ skill Fire ของอิกนิดได้นะเมื่อกี้นะ นี่เห็นไหมเนี่ยมันเป็น skill ที่แบบไว้ทำจังหวะไว้แบบทำใส่คนแบบให้เสียจังหวะมากกว่านะเป็น skill ที่ป่วนเหมือนกันนะ skill 2ของทูล่านะทุกคนนะจังหวะนี้ยังไงเขาก็ตี creep อยู่นะเพราะว่าทีมเขาน่าจะลึกกันแหละแล้วน่าจะแบบมีการ call บอกกันว่าไม่รอดได้เห็นไหมคือแบบไม่จำเป็นว่าจะต้องไปไอ้นี่ตลอดนะทุกคนนะไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบไปเข้า fight ตลอดนะบางทีถ้าแบบมันไม่ได้หรือว่ามันพลาดแล้วจริงๆก็ปล่อยให้ตายไปคนเดียวพอแล้วตัวเองก็รีบเคลียร์ creep นะเพราะหลายๆคนอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมทูล่าแม่งไม่ไปเติมเพื่อนมาเมื่อกี้คือแบบไปเติมบางทีอาจจะเป็นการไปแถมไงก็เลยแบบเลือกที่จะแบบไม่ต้องเติมเลยก็คือปล่อยให้ยีน่าตายคนเดียวไปเลยเพราะยีน่าลึกไปแล้วนะแล้วก็ฝั่งนู้นเหมือนจะแบบมีทรงมีซิปด้วยนะมันก็ไปเติมเขาอาจจะไอ้นี่ก็ได้เสียงเกมหายไปแล้วนะทุกคนนะรู้สึกว่าเสียงเกมจะมีปัญหานิดหน่อยนะ คือมันหายบ่อยมากอะนะ เกมลิกเตอร์ก็น่าจะหายแบบนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเอาเกมลิกเตอร์มาให้ดูด้วยก็ได้นะเนี่ยมุมมองของลิกเตอร์ในเลน Abyssal Dragon นะเดี๋ยวว่างๆก่อนแล้วกันแต่เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปของป่าเขานะที่เล่นนาคอสนะเล่นโหดเหมือนกันนาคอสนะเดี๋ยวรอรับชมเลยนะทุกคนนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็น roam นะเป็น roam ก็มีนะเดี๋ยวจะมาให้ดูครบทุกตำแหน่งแหละกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ด้วยนะเพราะคลิปแบบนี้เอาจริงแม่งต้องมานั่งแบบโอ้โหนานมากนะคือตามปกติทำคลิปดราม่ากูทำแค่10-20 นาทีเสร็จนะแต่คลิปแบบนี้ต้องแบบมานั่งวิเคราะห์เหนื่อยด้วยนะพูดทั้งคลิปเลยโดยเฉพาะเกมนี้นะ30 นาทีอัพเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดนะก็รอดูกันไปเลยว่าเกมมันจะเป็นไงนะตอนนี้เสียงเกมไม่มีกูก็แบบจะเงาๆนิดนึงนะทุกคนนะคือก็เปิดเพลงในคลิปให้อยู่นะแต่แบบกูตอนกูทำคลิปนี้ไม่มีเสียงเพลงนะแบบเหมือนแม่งนั่งพูดคนเดียวเลยนะแบบใครเดินผ่านห้องมาพ่อแม่เดินผ่านห้องมานี่จะว่ากูเป็นบ้าแน่นอนนะทุกคนนะโอเค จังหวะนี้เคลียร์ creep ไปเลนกลางนะก็อย่างที่บอกแหละทูล่าไม่ค่อยเติมเลยนะไม่เติมเลยเห็นไปเติมแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็จังหวะนี้อ๋อได้ป้อมกลางแล้วน่าจะลงไปเติมล่างอยู่นะทุกคนนะก็คือเหมือนประมาณว่าเขาจะเล่น mage แบบยืนเนี่ยไม่เติมนะแต่ก็ไม่เติมอยู่ดีนะทุกคนนะเหมือนประมาณว่าไม่อยากจะ fight อะถ้าไปเติมมันก็ต้อง fight ใช่ไหมล่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเขาจึงแบบพยายามเคลียร์ creep เลนใครเลนมันแล้วก็ไม่ต้อง fight นะพยายามแบบต่อเอาป้อมเล็กๆน้อยๆไปแล้วก็รอไวโอเลตมีของถึงจะเริ่ม fight เพราะไวโอเลตอะนะมัน fight สู้ assassin ไม่ได้อยู่แล้วต้นเกมนะคือเล่นเกมอะนะถ้าใช้สมองคิดก็จะรู้นะแบบ carry อย่างเงี้ยกูเห็นไอสัตว์นะฝั่งตรงข้ามเป็นด้วง carry มึงจะรีบ fight ทำควยเลยนักหนาว่าใน rank นะทุกคนนะคือกูไม่ได้ด่านักแข่งไทยนะกูหมายถึงใน rank ไอ้เหี้ยตัวเองแม่งแบบต้องใช้ของนะตัวเองเป็น carry ฟาร์มมันต้องใช้ของฝั่งนู้นมัน assassin ฟาร์มนะมัน fight ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะนี่แหละคือการเล่น carry ฟาร์มที่ถูกต้องคือ mage ก็แบบไม่ต้องไปเติมเยอะนะเพราะว่าถ้าไปเติมเยอะแบบเฮ้ยเห็นเพื่อนมาไอ้เหี้ยคือใจนักสู้ไงพอเพื่อนมาปั๊บไอ้เหี้ยต้องบวกนะทุกคนนะแต่เนี่ยแหละพอ mage ไม่ต้องเติมก็ไม่ต้องบวกนะทุกคนนะก็พยายามเคลียร์ creep ให้เร็วเพื่อที่จะให้ mage ฝั่งตรงข้ามไม่ต้องโยกเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราเคลียร์ creep เสร็จก่อนปั๊บ mage ฝั่งตรงข้ามมันยังไงมันก็ต้องกลับมาเคลียร์ creep อะนะเพราะยังไงมันก็กลัว creep เลนมันเสียเปล่าอยู่แล้วนะทุกคนนะก็นี่เป็นอีกเทคนิคนึงเลยของวันทีมที่ใช้อยู่นะเกมนี้รู้สึกว่าจะช้านะจะ10 นาทีแล้วเพิ่ง kill กันไป3ตัวนะทุกคนนะ
知道的越多，
แต่อย่างที่บอกแหละว่าเกมนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 30 นาทีนะถ้าจำไม่ผิดนะ
就越明白自己的无知。
โอเคจังหวะนี้มาโซนแถวแถว Dark Slayer แต่ไม่เอาแน่นอนนะคงไม่มีใครไอ้บ้าที่ไหนกล้าเปิด Dark ตอนนี้หรอกนะทุกคนนะ <coughs> แป๊บนึงนะ
魔法也可以为了保护而存在。
โอเคทุกคนไปกินน้ำมานะจังหวะนี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยหรือเปล่านะเฮ้ยดูนะเขาแบบมีการตั้งค่าอะไรระหว่างเกมด้วยนะทุกคนนะทำไมกูร้อนจังวะทุกคนกูเอาแอร์ลงอีกก่อนโอเค จังหวะนี้ยังไงคือเขาเล่นโซนกันตลอดเลยแบบกูยังไม่เห็น fight 5เลยนะทุกคนนะยังไม่เห็น fight แบบบุ้มบั้มบุ้มบั้มมันๆเลยนะก็อย่างที่บอกเลยว่าวันทีมเขาไม่ค่อยเรียก fight นะเขาจะรอให้เขามีของนะแต่จริงมีของฝั่งนู้นก็ไม่ธรรมดานะคาเฟนี่ซิปนะทุกคนนะก็รู้ๆกันอยู่นะว่าแบบเป็น comp อมตะนะทุกคนนะสามารถเล่นแหลมได้นะถ้ามีซิปในทีมหรือเป็นพวกตัวไอ้นี่ในทีมนะ พวกตัวชุบในทีมอย่างเช่นตีมี่อะไรเงี้ยก็สามารถเล่นแหลมเอาจังหวะนี้ไถมูลาดมาแต่มูลาดกดกลับร่างเงาไปนะ แล้วก็ความน่าเบื่ออีกหนึ่งอย่างของซิปก็คือนี่แหละมันอม creep นะ มันทำให้เราเคลียร์ creep ได้ช้าลงนะทุกคนนะคือมันก็แบบไม่ได้มีผลอะไรเยอะหรอกแต่แค่แบบเคลียร์ creep ได้ช้าลงแล้วก็การโยกเลนของเราก็จะช้าลงด้วยนะแต่จริงๆทูล่าบอกโอ้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะเพราะว่ากูไม่โยกเลนนะทุกคนนะไอ้ทูล่าบอกกูอยู่แต่เลนกูนะทุกคนนะ โอเคจังหวะนี้ ยังไง เอาใช้ skill ใส่ร่างเงาอย่างเดียวยังไงกด ulti กดแข็งมาอย่างนี้ flicker ออกหรือเปล่านะยังไม่ flicker นะทุกคนนะนี่แหละเขาอ่านเกมนะเขาเรียกว่าการอ่านเกมบางคนแบบโอ้โหเห็นมาเยอะแบบนี้รีบ flicker นะแต่คือแบบทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยทั้งที่ skill เขาจ่ายไปหมดแล้วนะจะรีบ flicker ไปทำไมก็ไม่รู้แต่เนี่ยอย่างที่ทูล่าทำนะทุกคนนะคือแบบไม่ต้องลกไม่ต้องอะไรนะคือความนิ่งเขาเยอะมากนะทุกคนนะเมื่อกี้นี่แบบโอ้กูเห็นทั้งลิปโป้ทั้งมูลาทั้งอีกนิดอยู่นะเหี้ยเป็นกูก็ flicker ออกมาอีกฝั่งนึงอะทุกคนนะแต่คือนี่แหละนะในความเป็น mage ระดับโลกนะเขาไม่ flicker นะเขาแบบอ่านเกมอย่างใจเย็นนะไม่เหมือนแบบ นักแข่งทีมไทยคนใดคนหนึ่งนะทุกคนนะยอมตาย2ตัวนะไม่จ่าย flicker นะกูไม่ได้แบบพาดพิงถึงใครนะ <laughs> มึงก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าใครนะใครอยากรู้ก็ไปดูขยี้ proplayer RoV by DNA นะช่อง DNA นะใครอยากรู้ว่าคนไหนนะยอมตาย2ตัวนะแต่แม่งไม่กดใช้ flicker นะทุกคนโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหไวโอเลตจ่าย damage ไปอย่างหนักนะตายทันทีเลยตอนนี้ไวโอเลตได้ประมาณ3 kill นะทุกคนนะแล้วก็เป็นทูล่า1 kill นะจังหวะนี้พอได้ป่ามากดเปิด Dark Slayer แต่อย่าลืมนะว่าเขากดเกิดเนี่ยแต่วันทีมโซนลึกอยู่นะจังหวะนี้เอ้ยแต่เขาก็ประมาณโซนที่ป่าบัวนะแต่ทีมก็รีบตี Dark Slayer แล้วก็คนที่แทงตอนนี้ได้เป็นทูล่าหรือเปล่าเมื่อกี้ทำไมทูล่าเลือดลดเยอะจังจังหวะนี้น่าเสีย roam ไปนะทุกคนเอ้ยไม่เสียด้วยเหี้ยเช่ไม่อย่างโหดเลยไอ้เหี้ย roam รอดได้ไงวะเนี่ยกูนึกว่าจะเสีย roam เมื่อกี้เนี่ยนะน่า passive เด้งนะทุกคนเลือดต่ำกว่า 30% ของเทียนมันจะฟื้นฟู HP ขึ้นมานะก็ถ้าไม่ออกตัดเลือดนะก็ฟื้นฟูมาเยอะเหมือนกันแต่ถ้าออกตัดเลือดก็ฟื้นฟูประมาณนิดนึงนะทุกคน แล้วก็เกมนี้ item ที่เขาจะบินชิ้นต่อไปน่าจะเป็นตัดเลือดนะเพราะว่าทีมตรงข้ามน่าจะมีเป็นคาเฟนี่ลิปโป้ปะเออลิปโป้นะต้องตัดเลือดลิปโป้อยู่แล้วนะแต่จริงวันทีมที่เขาไม่รีบขึ้นตัดเลือดมาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาไม่รีบ fight ไงมึงเห็นปะเขาจะขึ้นเป็นไดเอเดมาขึ้นเป็นอะโคนี่มาก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเขาสั่งกันไงว่าจะไม่ fight ทีม5นะถ้าจะ fight ทีม5ถ้าเป็นตัวต้นเกมจริงเขาจะต้องขึ้นตัดเลือดมาชิ้นแรกอยู่แล้วเพราะว่าแบบมาตัดลิปโป้นะแต่นี่คือเขา call เกมสั่งไงว่าแบบจะไม่เล่น fight 5เด็ดขาดถ้า fight 5เราแยกแล้วเราไป split push นะให้ฝั่งตรงข้าม fight 5ไม่ได้เหมือนกันเพราะถ้าอีกฝั่ง split push ฝั่งตรงข้ามยังไงก็ต้องแยกไปกันสักคน2คนอยู่แล้วนะโอ้จังหวะนี้จ่าย skill 1ไปสวยมากนะทำให้มูลาดเสียจังหวะไปนิดนึงนะแล้วก็โดน damage นะโดน damage ไปนิดเดียวเองนะสำหรับทูล่านะ
扫清障碍。
โอ้เพิ่ง13นาทีนะทุกคนนะเกมนี้บอกเลยว่ายาวจริงนะตอนนี้เริ่มเจ็บคอแล้วนะทุกคนนะ <laughs> โอเคก็พยายามอธิบายเท่าที่กูทราบนะเพราะว่ากูไม่ใช่เป็นเอ้า โอ้มีพลาดเหมือนกันมีพลาดเหมือนกัน ulti พลาดเหมือนกันนะทูล่าบอก ulti พลาดเหมือนกันจังหวะนี้ยังไงน่าจะฉีดหรือเปล่าเขาเล็งอยู่เขาเล็งอยู่ยังไงฉีดไป4ตัวอุ้ยแต่รถไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่า มันมีแต่ถึกๆกันทั้งนั้นนะทุกคนนะมีซิปมีลิโป้อะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะแบบไม่ค่อยแบบหวือหวาเท่าไหร่นะแล้วก็ item ก็ยังไม่ full ด้วยเนาะก็เลยแบบจะไม่ค่อยแรงแต่ถ้าเลือดครึ่งหนึ่งก็น่าตายอยู่นะถ้าของ full นะจังหวะนี้มูราดกดแข็งโดนผลักไปอีกเรียบร้อยเสียจังหวะอย่างที่บอกนะ skill 2ของ เจ้า Dirak เนี่ยนะเกรียนโคตรๆเลยนะทุกคนนะคือมัน stun ต่อเนื่องตุบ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 จนเดินไม่ได้นะทุกคนนะมันเป็น skill ที่กูคิดว่าเกรียนที่สุดของ Dirak แล้วนะ skill 1 skill 2 ulti อะไรเงี้ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะยังพอรู้แต่ไอ้ skill ulti มันผลักแบบตุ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 บใหญ่ปะคือมันผลักต่อเนื่องอ่ะและยิ่งถ้าเราไม่ได้ขึ้นรองเท้าเป็นรองเท้าต้านทานสถานะนะออกไม่ได้เลยนะต้องโดนผลักจนครบอย่างเช่นมูลาดต้องขึ้นรองเท้าต้านทานสถานะเลยนะเท่าที่สังเกตฝั่งนั้นน่าจะขึ้นรองเท้าต้านทานสถานะหมดเนี่ยเพราะว่าโดน skill ฝนดาวตกของเจ้า Dirak นะทุกคนนะคือแม่งโคตรเกรียนเลยเหี้ยนะคือกูแบบขนาดโดน nerf ระยะโดน nerf การผลักให้แบบช้าลงก็ยังเกรียนอยู่ดีนะสำหรับ skill นี้นะแล้วก็ลดระยะของ skill ให้มันเล็กลงอีกนะโดน nerf เยอะเหมือนกันนะสำหรับ Dirak แต่ก็ยังเป็น mage ที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดนะในตอนนี้นะพอๆกันกับลาดอะนะตอนนี้ mage พูดตามตรงใน meta ไทยนะจะมีลาดกับ Dirak นี่แหละที่แบบสุดๆแล้วนะทุกคนนะในด้านของ meta นะ เผื่อแบบหลายๆคนจะเล่น mage ไงเผื่อไม่รู้ว่าจะซื้อตัวอะไรก็แนะนำลาดกับ Dirak เลยตอนนี้นะที่แบบใน rank ระดับ80-90 ดาวเขาเล่นกันนะทุกคนนะ ก็ถ้าแบบฝึกดีๆก็โหดเหมือนกันแล้วก็ Dirak นี่จะเป็น mage ประมาณว่า mage โซนนะไม่ใช่ mage burst นะเป็น mage แบบกึ่งกึ่งโซนกึ่งกึ่งแบบทำ damage แบบเป็นแนวหลังมากกว่านะทุกคนนะไม่ใช่แบบเข้าไปล้วง carry เหมือนลาดนะคือสองตัวนี้มันแบบคนละแบบเลยนี่มึงดูดิโอ้โหผลักไปอย่างสวยจังหวะเนี้ยนะคือยีน่าเข้าไปยังไงเยคุอ๋อเยคุรับบทเป็นยีน่าเหรอเกมเนี้ย นะเยคุในเกมนั้นที่เล่นอะไรนะเอลสูนะโคตรโหดเลยนะทุกคนนะโหเกมนี้รู้สึกว่าจะตึงจริงนะ15 นาทีแล้วโอ้ เฮ้ยง่วงนอนเฉยเลยนอนเพิ่งตื่นนะเนี่ยอะไรของกูวะเนี่ยทุกคน โอเคจังหวะนี้มาเอา Dark Slayer นะก็ช่วยๆกันตีนะเพราะว่าเอาจริงดีแล้วก็อุ้ยจังหวะนี้โซนหลุดนะทุกคนโซนหลุดต้องปล่อยนะเพราะว่าถ้า fight ตรงๆนี้ตัวเองยังติด buff Dark Slayer อยู่โดนลด damage คือพลาดได้เลยนะโอ้จังหวะนี้โอ้ Jungle Strike สวยมากโอ้กดแข็งสวยกว่านะสำหรับอีกนิดได้มูลาดมาแล้วจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ลิปโป้มีตัดเลือดยังวะเนี่ยทำไมลิปโป้ตีดูดเลือดแรงเนาะโอ้โหนั่นแหละฝั่งตรงข้ามมันมีซิปนะมันเลยลำบากนะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงโอ้จังหวะนี้คายมายังไงนะโอ้ลิปโป้ตายมีใครกดเกิดหรือยังฝั่งนู้นเหลือ3คนนะวันทีมเหลือ5คนครบเลยแต่เลือดล่อแรกกันหมดเลยนะโดยเฉพาะทูล่านะเหลือแค่มานาต้องกลับบ้านไปก่อนนะจังหวะนี้นะแล้วก็ให้เคนโซนไว้นะมึงเห็นบ้านเนี่ยเขาจับแบบไม่ตีนะถึงแบบจะเหลือแค่2คนก็ให้คนหนึ่งแทงแล้วก็ให้คนหนึ่งตีต้องมีคนโซนนะทุกคนจำไว้ว่าต้องมีคนโซนแล้วฝากถึง roam ทั่วประเทศเลยว่าเวลาตี Dark นะอย่ามายืนตีข้างๆกูนะไปโซนนะทุกคนนะถ้าไม่บอกให้มาแทงให้จริงๆอย่ามาแทงนะเพราะว่าคือ roam มันไม่มี damage นะคือเข้าใจป่ะว่าแบบคือถึงมายืนตีก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยนะมึงไปโซนดีกว่าให้ตีแบบสบายใจดีกว่านะทุกคนนะแล้วก็โซนนี่โซนลึกๆไปเลยเวลากูเล่นลิกเตอร์หรือ offlane เนี่ยเวลาเพื่อนตี Dark กูจะไปโซนลึกให้เลยนะไปโซนป่า blue ป่า red ให้ตลอดนะทุกคนนะเพื่อที่ว่าถ้าเขามาเพื่อนก็จะได้เห็นนะแล้วก็จะได้ขัดให้ด้วยนะแบบDark ก็จะอย่างเงี้ยเขาก็จะไปถึงเนี่ยกูก็จะได้ขัดให้นะทุกคนนะมันเป็นเทคนิคนึงที่ควรรู้ไว้โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะ โอเคตรงนี้จ่าย skill check ไปนะเพราะว่ากลัวเขาแคมป์นะทุกคนนะเพราะว่าถ้าใช้
魔法的本质即世界的真理。
skill 2เช็คถ้าผลักผลักผลักอย่างน้อยๆมันก็จะแบบกระเด็นออกมาจากหญ้าอะไรเงี้ยเราก็จะมองเห็นนะทุกคนนะเพราะ skill 2ก็อย่างที่รู้ถ้าแบบผลักถูกทางจริงมันก็จะผลักผลักผลักมาอีกทางนึงได้นะ โอเควันนี้รู้สึกว่าฝั่งฮ่องกงแอตติจูดจะอยู่เลนล่างซะเยอะเลยนะแล้วก็ทางวันทีมได้
保护你们是我的义务。
mid lane ไปเรียบร้อยนะได้ barrack mid lane ไปแล้วนะเขาก็จะไปปล่อยบนแล้วก็นะให้ลิกเตอร์นะโยกไปล่างนะจังหวะนี้ที่ทูล่าเขากำลังยืนอยู่กลางอยู่นี่คือเขากำลังคิดนะว่าเขาจะเกิด fight กันตรงไหนเขาจะได้ไปเติมเลนถูกนะแล้วก็จะได้ดันเลนกลางไปด้วยนะก็คือถ้าแบบมี fight ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะได้ไปเติมช่วยเพื่อนข้างล่างแต่ถ้าแบบจะมี fight ข้างบนเขาก็จะได้เดินไปข้างบนนะทุกคนนะเพราะว่าบางทีถ้าแบบไปข้างบนหมดแล้วข้างล่างโดนโถมอย่างเงี้ยมันก็จะโอกาสที่จะ รอดต่ำนะทุกคนนะ เอ้าเอ้ยพลาดอีกแล้วกูเห็นทูล่าพลาด 2-3 ช็อตนะทุกคนเมื่อกี้กดแข็งนะน่าจะมือลั่นนั่นแหละน่าจะเลื่อนจอไปดูแล้วกดแข็งเอาจริงเทคนิคหนึ่งมีนะเทคนิคหนึ่งมีแต่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินนั่นก็คือการเปลี่ยนปุ่มแข็งนะมาไว้ตรงปุ่ม warp แล้วก็เอาปุ่ม warp ไปไว้ข้างบนนะเพราะว่าถึงมือเราไปโดนมันก็จะไม่เสียหายมันเปลี่ยนได้นะทุกคนนะตรงนี้มันเปลี่ยนได้นะไอ้ตรงเปลี่ยนปุ่มนะทุกคนนะก็สามารถเปลี่ยนได้เอาจังหวะนี้ทูล่าโดนไหมยังไงโอ้ฉีดสวยมากโอ้ไม่โดนเลยเหรอวะเฮ้ยเมื่อกี้ฉีดไม่โดนหรือว่าฉีดไม่เข้าวะทุกคนระยะมันน่าจะพอได้อยู่นะโอเคจังหวะนี้ได้เป็น ลิปโป้มาเรียบร้อยนะทุกคนนะก็คือปุ่มกดแข็งอ่ะมันมีตั้งค่าให้สลับอยู่นะลองไปหาดูในตั้งค่านะทุกคนนะสามารถสลับมาไว้ตรง warp แล้วก็เอา warp ไปไว้ตรงปุ่มกดแข็งได้นะเพราะว่าเวลามือมึงโดนอ่ะมันก็จะแบบไม่เสียหายเยอะนะทุกคนนะแล้วก็พยายามให้มันคุ้นชินนะพยายามเล่นให้มันคุ้นชินมันก็จะเล่นได้เองนะทุกคนนะตอนนี้รู้สึกว่า barrack ของทีม
有我在，保护你才华。
ฮ่องกงแอตติจูดจะเหลือแค่ข้างล่างนะทุกคนนะเอาตามตรงถ้าให้ ทูล่านะเปิด ulti แล้วก็ยิง barrack ก็น่าจะแตกนะให้แบบไวโอเลตยิงเนี่ยเพราะว่า ulti ของทูล่ามันกันป้อมด้วยนะทุกคนนะถ้าแบบตั้งเป็นนะถ้าแบบตั้งไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยเวลาป้อมยิงมามันก็จะติด
魔法的本质
barrack ติดเฮียติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะติด
即世界的真理。
barrier barrack อะไรของกูเนี่ยนะ จะไปบาล็อกแล้วเนี่ยสงสัยดูไอ้นี่อย่าบ่อยแล้วเนี่ย
谁敢高高在上？
ดูพันเดอร์เลอร์เยอะนะทุกคนนะจะไปบาล็อกบาแลกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยบาแลกนี้มันป้อมแล้วโอ้อะไรของกูเนี่ยมัวจัดเลยทุกคนในเกมมันยาวนะเนี่ยสมองแม่ง error เลยนะโค้ด error เลยเกมมันยาวเกินไง19 นาทีแล้วนะทุกคนนะกูก็เหนื่อยเหมือนกันตอนนี้หิวข้าวด้วยเจ็บคอด้วยอยากได้น้ำมะนาวสักแก้วอะโอเคจังหวะนี้มาตีอาบิคอนเคดัสนะทุกคนนะก็จังหวะที่ตีนี้อย่างที่เคยบอกไปแหละนะว่าถ้าโดนลัดจังหวะที่ตีก็เจ็บหนักเหมือนกันเอื้อโอ้เรียบร้อยโอ้กดเกิดเลยนะรู้สึกว่าจะโดนเผานะทุกคนนะจากอิงนิดหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยมาน้ำไม่มีด้วยนะแล้วก็ตอนนี้ของเต็มแล้วนะไอเทมเขาก็ประมาณนี้นะทุกคนนะเนี่ยนะจดและจำแล้วนำไปใช้ได้นะเพราะเป็นแผ่นเดียวกันกับของไทยนะแต่ไอเทมจริงๆมันไม่ตายตัวหรอกนะทุกคนนะมันต้องแบบมีการเคาน์เตอร์ด้วยนะแล้วก็เมื่อกี้ทูล่าเสียเกิดไปนะทุกคนนะตอนนี้20 นาทีไปแล้วนะสำหรับเกมนี้นะเดี๋ยวมาดูว่าจะจบยังไงนะ ก็รู้ๆอยู่แล้วแหละว่าวันทีมชนะแต่ก็จะให้รู้ไงว่ามันจะจบยังไงนะเพราะว่าบาแลกฝั่งนู้นก็เหลือทีนึงแล้วก็
知道的越多，就越明白
นา late game แบบนี้ของ full ทั้ง2ทีมแล้วทุกคนนะมีโอกาสออกได้ทั้งหัวทั้งก้อยนะแต่แน่นอนแหละว่าถ้ากูเอามาให้ดูแบบนี้ก็ต้องเป็นฝั่งวันทีมอยู่แล้วที่ชนะนะทุกคน
自己的不足。
โอเคจังหวะนี้เอามูลาดมาปาดโอ้โหเจ็บจัดเหลือแต่ mana เย็ดเช่เอาต้องรีบขายออกแล้วขึ้นก่อเกิดกูบอกเลยว่าไม่คุ้มนะคือเป็นตัวที่ใช้ก่อเกิดไม่คุ้มที่สุดเลยสำหรับดีแลกเอาจริงนะไม่คุ้มยังไงเวลาดีแลกตายนะ mana มันหมดอยู่แล้วนะทุกคนนะเวลาตายก่อนมันจะตายมันจะใช้ mana จนหมดใช่ปะทุกคนพอเกิดมาทีนี้อะคิดว่าจะทำอะไรได้นะเกิดมาก็ต้องรีบเดินกลับมาป้อมนะทุกคนนะเพราะว่าจะใช้ skill ต่อไม่ได้เลยเพราะว่าตอนเราตายนะ mana เราหมดไปแล้วนะทุกคนนะสำหรับก่อเกิดนะอันนี้เลยอยากจะบอกว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะทุกคนนะเขาที่ออกแบบแข็งก่อนไงแล้วมาออกก่อเกิดทีหลังนะก่อเกิดจะไว้ save แบบเป็นประมาณว่าเกิดขึ้นมาแล้วทีมชนะ fight อะไรเงี้ยก็จะรอดอยู่แหละแต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วแบบทีมมีเรากับมันอย่างเงี้ยนะฝั่งละหนึ่งตัวเราจะทำที่อะไรไม่ได้เลยนะทีแรกนะเพราะว่า mana เราหมดไปตั้งแต่ตอนเราตายแล้วนะทุกคนนี่เป็นอีกหนึ่งสาระนะที่กูอยากจะแนะนำนะโอเคจังหวะนี้มาเอา Dark Slayer ไม่คุ้มอ่ะกูพูดเลยไม่ควรตีนะเพราะว่าเอาจริงเห็นปะเรียบร้อยไม่ควรตีอยู่แล้วในจังหวะแบบนะครึ่งๆแบบนี้กูไม่เข้าใจว่าทำไมวันทีมหนึ่งทีถ้าเป็นทีมแฟดนะถ้าสังเกตทีมแฟดเวลาแบบเข้ามาแบบนี้ทีมแฟดจะถอยเลยจะไม่ฝืนเพราะถ้าฝืนทีมที่ตีอยู่อ่ะจะโดน buff Dark Slayer นะลดเกาะลด damage แล้วก็ลดฟื้นฟูนะจะเสียเปรียบมากเลยนะทุกคนนะอย่างที่บอกเลยว่าไม่ควรตีเมื่อกี้แล้วก็โดนลาด Dark Slayer ไปด้วยนะทุกคนนะนี่แหละคือความแตกต่างระหว่างทีมแฟดกับวันทีมนะทีมแฟดนะที่กูเอามาให้ดูจะสังเกตเลยว่าตี Dark Slayer ปั๊บฝั่งตรงข้ามจะมาโถมปั๊บเขาจะหยุดก่อนนะเขาจะหยุดถอยให้ buff Dark Slayer หมดก่อนไอ้ buff ลดที่ buff ที่มันลด damage ลดเกราะของเราหมดก่อนแล้วก็ค่อย fight ต่อนะทุกคนนะนั่นคืออีกหนึ่งอย่างของความแตกต่างระหว่างทีมแฟดกับวันทีมนะคือทีมวันทีมนี่แม่งฝืนเฉยเลยเมื่อกี้ได้เป็นไงสุดท้ายโดนลัดแล้วก็แพ้ fight ไปนะทุกคนนะไม่ถือว่าแพ้ fight หรอกก็ถือว่าตัวเองก็เสียหายเหมือนกันนะยีน่าก็ตายนะทุกคนนะแล้วก็ใครตายอีกว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ดูนะมัวแต่แบบขี้โม้เรื่องทีมแฟดอยู่นะทุกคนนะก็หวังว่าปีนี้นะทีมไทยจะได้แชมป์นะเพราะว่ากูก็ช่วยได้แค่นี้แหละนะทุกคนนะเอาของมุมมองนักแข่งของแต่ละทีมนะเอามาให้ดูเลยนะ กูก็พยายามช่วยเต็มที่เหมือนกันอยากให้นะทีมไหนก็ได้นะให้ได้แชมป์นะให้แบบได้ไปขี้โม้กับไอ้พวกเวียดนามหน่อยนะเพราะว่าจริงๆกูทะเลาะกับคนในกลุ่มเวียดนามบ่อยมากนะแล้วมันจะยกมาตลอดเลยว่านะถ้าแบบไทยจริงๆอ่ะนะทำไมไม่ได้แชมป์โลกนะกูไม่รู้จะไปต่อยังไงเลยสัตว์นะกูนี่เอาจริงกูไม่ได้ทะเลาะกับแค่คนเล่น RoV ไทยนะกูทะเลาะแม่งต่างชาติทั้งหมดนะกูพูดเลยนะ <laughs> แต่กูแบบจะโดนนี่แหละนะถ้าแบบเจ๋งจริงอ่ะทำไมไม่ได้แชมป์โลกเพราะว่าไต้หวันก็เคยได้ไปแล้วนะเวียดนามก็ได้ไปแล้วเกาหลีก็ได้ไปแล้วแต่ไทยเรายังไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นถ้าไทยได้แชมป์ Arena of Valor นี่กูจะขิงแม่งให้ยับเลยนะกูจะแบบไปโพสต์ในกลุ่มใหญ่เวียดนามด้วยนะเป็นไงไหลสัตว์ยัดแม่เพราะว่าแบบยังไงกูก็แบบดังอยู่ในนั้นอยู่แล้วกูโพสต์ไปนี่แบบร้องระงาวอ่ะกูพูดเลยนะ <laughs> แม่งแบบแค่คิดก็สะใจแล้วทุกคนนะนี่แหละความฝันของกูเดี๋ยวมึงรอดูเลยนะไทยจะต้องได้นะเพราะว่ากูแบบช่วยเต็มที่แล้วเอาจริงกูก็ช่วยมาตลอดนะปีที่แล้วที่กูก็เอาของทุกทีมมาให้ดูแต่ตอนที่กูเอามาให้ดูไม่ใช่มุมมองนักแข่งเป็นมุมมองทั่วไปแต่ปีนี้กูเอามุมมองนักแข่งมาให้ดูเลยและนี่คือการแข่งจริงด้วยนะโอเคเลิกขี้โม้ได้ไอ้สัตว์นะมาดูเกมต่อกันตอนนี้ยังไง2-1-7นะทุกคนสำหรับสกอร์ของทูล่านะ
也可以为了保护而存在。
ก็รู้สึกว่าเขาจะแข่งออฟไลน์กันนะเขาแบบแข่งที่แบบไอ้นี่เลยอะไม่ได้แข่งออนไลน์เหมือนไทยอะรู้สึกว่าจะเป็นการแข่งออฟไลน์นะเมื่อกี้ตอนเริ่มแข่งเห็นแบบมีการจัดโต๊ะอยู่นะ ไต้หวันน่าจะแบบไม่ได้เข้มงวดอะไรเรื่องพวกนี้อาจจะวันนี้ตีอีกแล้วฝืนอีกแล้วอากูว่าแพ้ fight อีกวะเนี่ยเขามาโถมแบบนี้คือจังหวะแบบนี้ควรออกเลยทุกคนนะไม่ใช่ว่าแบบยังฝืนตีต่อนะ เห็นป่ะเรียบร้อยนะลิกเตอร์ตายไปแล้วเนี่ยคือพากันฝืนเกินอ่ะถึงตีได้ก็แบบแม่งไม่รู้จะออกหัวหรือก้อยแล้วก็ไข่เนี่ยนะไม่รู้ว่าจะได้เก็บหรือเปล่ามึงเห็นป่ะนี่แหละที่กูพูดไปนะทุกคนนะที่กูบอกตลอดว่าไม่ควรฝืนนะนี่วันทีมนี่มึงแข่งกันระดับนี้มึงฝืนกันทำไมวะกูอยากจะด่าแล้วนะทุกคนนะคือแบบเขามาขนาดนี้ควรจะถอยออกมาก่อนถอยออกมาให้ตัวเองแบบให้ตัวเองพร้อมให้ตัวเองอะไรก่อนนะที่แม่งพากันไปฝืนสุดท้ายเป็นไงคือ late game แล้วมันไม่ควรฝืนฝากถึงทีมไทยด้วยกันเวลาตีอ่ะนะอย่าไปฝืนเยอะนะทุกคนนะคุณต้องรู้ด้วยว่าการคุณไปตีเนี่ย Dark Slayer ดูนะสังเกตตอนเปิด Dark Slayer แล้วสังเกตตรง buff นะตรงพวก buff เนี่ยข้างบนฮิวข้างบนอะไรมึงสังเกตมันจะมี buff หนึ่งที่เป็น buff ลด damage ของ Dark Slayer มึงสังเกตดูเลยนะทุกคนอันนี้คือไม่ได้พูดเล่นนะ
魔法的本质即世界的真理。
มึงดูตอนวันทีมเปิด Dark Slayer ดีเดี๋ยวกูจะพาดูนะนั่นแหละที่เขาเรียกกันว่า buff ลด damage ลดเกราะของตัวเองนะไม่ใช่ลดเกราะของทีมตรงข้ามนะตอนที่ตีอยู่นะนั่นแหละมันถึงบอกว่ามันจะ fight แพ้นะทุกคนแล้วจังหวะนี้นะ
以魔法之名，
ดิกเตอร์ฉลาดมากนะไป split push อีกเลนหนึ่งนะเพื่อที่จะได้เอา
有我在，自然胜利在望。
Dark Slayer นะแต่จริงๆตอนนี้ฮ่องกง Attitude มี buff ของ Abyssal Dragon เคดัสอยู่ถ้าจะ fight กันตรงเนี้ย fight 5-5ยังไงก็ชนะนะเพราะว่า damage จะสูงกว่านะแล้วก็มี Violet ด้วยนะโอ้จังหวะนี้มาเปิดยังไงเนี่ยเห็นปะเขาเนี่ยควรจะทำแบบเนี้ยควรจะไม่เปิด Dark อ่ะไม่ใช่ว่าแบบเห็น Dark เกิดแล้วคุณจะไปฝืนเอานะเพราะว่าทีมตรงข้ามแม่งก็แบบของ full กันหมดแล้วนะอะไรวะนักแข่งไต้หวันนี่คุณขึ้นมาเป็นทีมอันดับหนึ่งได้ไงวะในแค่นี้คุณไม่รู้จักเนี่ยอะไรวะ นี่แหละทำดีแล้วนะอันนี้กูพยายามบอกวันทีมนะว่าทำดีแล้วนะไม่เปิดนะเพราะว่าถ้าเปิดอ่ะมันจะเป็นการฝืนแล้วมันจะเป็นการบวกกันนะ5-5นะบวกกัน5-5ที่ตัวเองโดนลด
也可以为了保护而存在。
damage ลดเกราะลดตัดเลือดไปแล้วนะ จังหวะนี้เอ้าเฮ้ยกิ้งใส่เหรอเย็ดแค่ เฮ้ยโอ้ก็เอาเรื่องเกินขายก่อเกิดมายังไงกดแข็งนี่แหละอย่างที่กูบอกว่าก่อเกิดมันไม่ค่อยคุ้มนะทุกคนนะเห็นป่ะว่าเกิดมามัน mana มันหมดแล้วนะแต่เมื่อกี้มันแบบน่าจะแบบมี อะไรสักอย่างเนี่ยขึ้นมานะทุกคนนะเพราะว่าก่อนจะตายยังไง mana ก็ต้องหมดก่อนอยู่แล้วนะทุกคนนะคือเกิดมาก็แบบมี mana แค่นิดเดียวทำอะไรเยอะไม่ค่อยได้แล้วตรงนี้นะกดเกิดมา Endless Cycle หมดแล้วอาจจะ
以魔法之名，
fight กันเอารู้สึกว่าตรงนี้ได้อยู่นะทีมวันทีมนะได้ลิปโป้กับ ได้เป็นลิปโป้กับซิปนะทุกคนนะแล้วก็นี่ควรจะเปิด Dark Slayer แต่ไปไหนกันเอ่ยฮัลโหลเค ฝั่งนู้นเหลือ3คนเนี่ยจังหวะนี้ควรจะเปิด Dark เพราะว่าถ้าเขามา trade จริงๆเราก็ชนะอยู่แล้วเรา5คนนะแล้วก็จังหวะนี้ขึ้นเป็น The Aegis มานะก็เอาจริงเป็น item ที่คู่กับดีแลกมาตั้งแต่ต้นๆเลยนะแต่ช่วงหลังรู้สึกว่าจะไปออกเป็นอาโคนี่มากกว่านะก็คือมันได้ damage เวทกับเกราะด้วยนะจังหวะนี้มาโซนนะอันนี้คือเขาไม่ได้ตีด้วยไงเขาเลยไม่โดน
魔法的本质即世界的真理。
buff ลด damage นะถ้าเขาไปตีใกล้ๆด้วยเนี่ยเขาจะโดน buff ลด damage นะสำหรับตูล่าใครไม่เชื่อลองไปตีดูมันจะมี buff หนึ่งนี่เฮ้ยไม่ใช่ buff อันนี้อันนี้เป็น buff เพิ่ม damage นะทุกคนนะเอ้ยเป็น buff เพิ่มเลือดเพิ่ม mana มันจะมี buff หนึ่งที่ตอนตีอ่ะมันจะเป็น buff ม่วงๆนะมึงคลิกดูเลยมันจะบอกว่านะลดเกราะนะลดเกราะลดตัดเลือดลดพลังอะไรเนี่ยลดพลังโจมตีเราเนี่ยนะทุกคนนะบอกเลยว่าอันตรายนะเพราะฉะนั้นตอนตี Dark ต้องระวังให้ดีเรื่องนี้นะฝากถึงทีมไทยด้วยนะ คุณต้องระวังว่าเขาจะเข้ามาโถมคุณตอนที่คุณเก็บ object ใหญ่นะจังหวะนี้เรียบร้อยคิดโดนอะไรอ่ะอีหยังวะโดนได้ไงอ่ะ เรียบร้อยนะเพิ่งได้ Dark แล้วทีมโดนแบบนี้เสียหายหลายแสนนะเอาจริงคือโซนลึกก็ไม่ควรโซนนะเพราะว่า skill หนึ่งในท่า Jungle Strike นี่มันไอ้นี่น้อยมากนะในตอนที่อยู่ในป่ามันพุ่งได้น้อยมากถ้าจะโซนควรโซนอยู่ในพื้นที่น้ำอย่างเงี้ยเวลาเขามากดออกมาแบบปาดโดนอีกนิดนึงแล้วก็ใช้ได้อีกนิดนึงคือแบบหลายคนอาจไม่เข้าใจอ่ะลองไปเล่นดูแล้วกันลิกเตอร์ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะ
也可以为了保护而存在。
แต่คือเมื่อกี้ไปโซนลึกแล้วก็เรียบร้อยเลยนะเสีย Dark Monster ฟรีนะทุกคนนะ
以魔法之名。
โอเคจังหวะนี้จะมาเปิด Abyssal Dragon เคดัตกูว่าไม่คุ้มอีกเหรออะ4 ต่อ 5ถ้าเปิดนี่โดนนะแต่เขาน่าจะไม่เปิดแหละเขาน่าจะประมาณว่าโซนไว้ไม่ให้เข้ามาเอานะทุกคนนะเพราะถ้าโซนไว้มันก็จะได้เปรียบนะ
就越明白自己的无知。
แล้วก็จังหวะนี้เห็นลิปโป้อยู่ล่างนะลิปโป้เปิดตัวอยู่ล่าง ยังไงจังหวะนี้มีแต่แทงเอา carry อยู่งั้นเรียบร้อยไปดิเรียบร้อยนะไม่น่าจะไอ้นี่ทัน น่าจะอมไม่ทันเอาเมื่อกี้ยังไง ยังไงจังหวะฉีดมีไหม ยังไงยังไม่ฉีดนะทุกคนนะเพราะว่าไม่รู้จะฉีดตัวไหนนะ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยเล็งเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าฉีดนี่ต้องเอาให้คุ้มนะ สุดท้ายโดนแค่ลิปโป้ไอ้ห่าเอ้ยกูก็นึกว่าจะฉีดซิปแม่งกูก็เห็นเล็งอยู่แล้วแหละอะไรมึงเนี่ยทูล่า <laughs> อีหยังวะ เห็นเล็งตั้งนานโอ้โหสุดท้ายฉีดใส่ลิปโป้ไปกระจิ๊ดหนึ่งนะทุกคนนะเหมือนแบบแม่งทูทวีน้ำลายใส่มันนะแม่งไม่รู้สึกอะไรหรอก
保护你们
โอเคจังหวะนี้เป็น fight 4-5 อยู่นะเพราะว่าลิกเตอร์
是我的义务。
ไปรับ creep ล่างอยู่นะทุกคนนะแล้วก็ขึ้นเป็นก่อเกิดแล้วก็ขึ้นเป็นแข็งมาไว้นะทุกคนนะก็คือเอาจริงก่อเกิดแม่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ให้ขึ้นเป็นก่อเกิดแม่งขึ้นแข็งคุ้มสุดนะกดแข็งเสร็จอย่างเงี้ยยังเล่นต่อได้นะแต่ก่อเกิดตายลงไปเกิดขึ้นมาน่าใช้ skill ได้แค่ครั้งเดียวนะแล้วก็ mana หมดนะเพราะว่า mana มันหมดไปตั้งแต่ตอนตายนะ หลายคนอาจไม่เคยเล่นดีแลกนะดีแลกนี่ก่อนจะตายมันจะใช้ mana ให้หมดก่อนนะทุกคนนะมันจะใช้ mana เป็นเลือดแทนตัวมันเองนะ
魔法的本质即世界的真理。
โอเคจังหวะนี้โซนได้แล้วก็มาเก็บ Abyssal Dragon เคดัสไหนมาดูดิว่า fight นี้ชนะไหม29 นาทีแล้วกูก็อยากให้จบเหมือนกันทุกคนกูก็เหนื่อยแล้วเนี่ยนั่งพากมาติดกัน29 นาทีเนี่ยรีบๆจบที่วันทีม สกอร์ตอนนี้อยู่ที่229นะก็ถือว่าดีนะ ก็สำหรับถ้ามีนักแข่ง semi-pro หรือว่าระดับ proplayer เข้ามาดูก็ปิดเสียงก็ได้นะถ้ารำคาญกูก็ยังรำคาญตัวเองเลยเนี่ยพูดเชี่ยอะไรนักหนาวะจังหวะนี้จ่าย skill เช็คพุ่มไปก่อนนะทุกคนนะ ก็คือ late game คือ mana มันเยอะแล้วนะแล้วก็มันไม่ต้อง cooldown นานนะก็สามารถสแปมเล่นได้นะสแปมเช็คสแปมอะไรได้นะเพราะว่า skill มันเป็นแบบ skill โซนอยู่แล้วนะ skill 2นะมันไม่ใช่ skill ทำ damage นะมันเป็น skill ที่แบบไว้โซนไว้ทำจังหวะมากกว่านะเนี่ย skill 2สแปมได้รัวๆนะส่วน skill 1ก็เป็น skill ทำ damage นะที่ทำ damage ต่อเนื่องเป็น AOE ด้วยนะค่อนข้างที่แรงนะถ้าแบบยืนอยู่ด้วยกันหลายๆตัวเนี่ยปล่อย skill 1ไปนี่คือโดนหมดนะคือพูดง่ายๆเลยแบบมันสามารถทำเป็นหลาย target ได้อะ skill 1อะ AOE อะ อ้าวจังหวะนี้เอายังไงเอาแคสกระโดดเข้ามาเช็คเอามูหลาดเข้ามาปาดฟรีเอาจริงพยายามตัด creep เล็กมูหลาดนะถ้ากูเป็นลิกเตอร์เนี่ยกูฟันแล้วเนี่ย creep ตัวเล็กมึงดูดิแม่งไม่ฟันอะนะเขาน่าจะเห็นลิโป้แหละเขาเลยไม่ฟันแต่จริงแม่งควรจะตัดให้หมดนะเว้ยเนี่ยพวก creep เล็กอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามูหลาดจะได้แบบเล่นยากๆดูดิลิกเตอร์อะลิกเตอร์ใน minimap อะมึงเหลือ creep เล็กไว้ทำไมวะโอ้โหถ้ากูเป็นเพื่อนกูด่าแล้วนะทุกคนว่าตรงนั้นคือมันจะเล่นยากไงถ้าเราไม่ตัดอะถ้าเราแบบใช้แค่แบบงัดแค่2ทีมันก็ตัดได้แล้วเหลือทีเดียวแล้วก็กดธรรมดาโอ้โหจังหวะนี้ตายเลยนะ ulti ฉีดรอฉีดเลยนะทุกคนนะ เอาฉีดอู้ฉีดสลาดมากโอ้โหทุกคนโอ้ flicker เข้ามาจังหวะนี้ skill 2ผลักๆยังไงน่าจะชนะ fight แล้วมั้งจังหวะนี้เอาเหลือซิปคนเดียวยังไงครับ skill 2ทำจังหวะไปโอ้โหใครว่านั่นเข้าไปไวโอเลตเข้าไปล้วงถึงนู้นเลยนะยังไงยังไงโอ้โหผลักมาโคตรไกลนะทุกคนนะผลักได้โคตรไกลโอ้จังหวะนี้กดเกิดมายังไงเข้ามากันใต้หรือเปล่าฮ่องกงแอตติจูดวันทีมผลักไปอีกหนึ่งจังหวะ แล้วยังไงต่อหุบไม่ได้เอายังไงอมไม่สุดหุบไม่ได้ตายไปอีกหนึ่งตัวแล้วก็ในที่สุดแล้วก็จบลงโอ้โห assist 14ตัว เฮ้ย assist 14ตัวเลยนะทุกคนนะ ก็ถือว่าโหดอยู่นะสำหรับดีแลกนะ
Ripping harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my.